เก้าสองสามครับ ห้าเก้าสองสามนะครับ เวลาดีที่สุดของคุณวิทูลจอห์นสันอยู่ที่ห้าเก้าสองสาม ไม่ถึงหนึ่งนาทีคันต่อไป สุรารัตน์ประภัสสร คันต่อไปสุรารัตน์ประภัสสร สิงห์ทีมสิงห์ทีมสิงห์มอเตอร์สปอร์ต สุรารัตน์ประภัสสรรถที่จอดอยู่ตรงทางออกให้ขยับไปนิดนึงนะครับ รถยกขยับให้พ้นทางออกไปนิดนึงนะครับ รถยก ขยับถอยหลังไปนิดนึงนะครับให้พ้นทางออกหน่อยนะครับนี่คือคุณสุรรัตน์ประภัสสรนะครับคนนี้ก็เป็นแชมป์ประเทศไทยหลายสมัยนะครับการแข่งขันแรลลี่หรือออโต้ครอสก็ตาม จากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีม นะครับ ต่อไปนะครับคันต่อไปคันที่สองนะครับสำหรับวันนี้ ดูรอบแรกว่าสุรรัตน์จะทำเวลาได้ประมาณสักเท่าไหร่ ตามเวลาที่ไว้ก็น่าจะต่ำกว่า เวลาในรอบแรกสุรรัตน์ประภัสสรห้าสี่ศูนย์เก้าครับ สุรรัตน์รอบแรกห้าสี่ศูนย์เก้า ขึ้นมาเป็นอันดับที่หนึ่งในวันพรุ่งนี้ โอ้ย ดูรอบที่สองก่อนดูรอบที่สองก่อนว่าจะดีกว่ารอบเมื่อกี้ไหม กับสุรรัตน์ประภัสสรจากสิงห์มอเตอร์สปอร์ตทีม คันต่อไปนะครับหมายเลขสี่เรามาดูเสือร้าย ผู้มีความชำนาญในการขับ ของออโต้ครอสอย่างสูงนั่นก็คือคันต่อไป หมายเลขสี่นะครับในสิบลองตัว จากวินสโตน ทีมโคดเอล รอบสองสุรรัตน์มาแล้วครับ เรามาดูกันว่าจะต่ำห้า รอบแรกดีกว่านะครับรอบสองห้า